สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านเข้าวิทยายน ตำบลบ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 30 สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนบ้านเข้าวิทยายนนะคะสำหรับกลุ่มพวกเรานะคะ ศึกษา IS นะคะ เรื่องขั้นตอนการทำสบู่ใยไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่หน้าศูนย์การเรียนรู้บ้านต้อนหมู่ที่ 6 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เชิญมารับชมวิธีการทำวิธีการสาธิตสบู่ใยไหมได้เลยค่ะ Let's go! ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่นะคะศูนย์อบรมนะคะกลุ่มสตรีของบ้านต้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่กองงานนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารับความรู้นะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนการทำสบู่ใยไหมนะคะ จากคุณแม่กองงานนะคะ คุณแม่กองงานคะ ที่มาของสบู่ใยไหมนี่เกิดจากอะไรคะ
ที่มาของสบู่ใยไหมก็คือหนึ่งละ ชุมชนบ้านต้อน กลุ่มที่แม่ทำอยู่เนี่ย เป็นกลุ่มที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งคำว่าไหมมันไม่ใช่ทอผ้าไหมได้อย่างเดียว ซึ่งเราจะแปรรูปไปหลายอย่างระหว่าง ใยไหมกาวไหมนะคะ หลังจากที่ทำผ้าไหมเราก็ทำอย่างอื่นได้ หนึ่งเราทำเป็นพวกดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็มีวิธีการทำได้อีกก็คือสบู่กาวไหม ทำไมเรียกสบู่กาวไหมก็คือไหมเนี่ยโปรตีนเขาเยอะ นะคะ โปรตีนไหมเยอะ เสร็จแล้วเอามาทำสบู่ว่าใช้ดีนะคะใช้ดีมากเลย คนนิยมมากเรื่องสบู่กาวไหม ยากที่จะได้กาวไหมมาทำเป็นสบู่นะคะ
แล้ววันนี้ คุณแม่ก็มา
วันนี้ก็คือ จะ ขั้นตอนการทำให้ชมขั้นตอนการทำนะคะสบู่กาวไหมมันก็ส่วนประกอบมันก็ไม่มีหลายอย่างนะคะหนึ่งหลักน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำกาวไหม แล้วก็เกสลินนะคะ ที่ทำให้สบู่แข็งตัว
อ๋อ
ค่ะใช้ได้ดีค่ะ
แล้ว
ใช้ได้ดี
สำหรับรายได้ล่ะคะแม่รายได้นี่ต้นทุนสูงไหมคะ
รายได้ตอนนี้ต้นทุนสูง ต้นทุนสูง
ค่ะ
สูงสูงสูงมากเลยต้นทุนสูงอยู่ที่ เกสลิน
อ๋อ
แล้วก็ส่วนกาวไหมนี้เราเอาส่วนที่เหลือจาก จากที่เรา ไปทำพันธุ์รังไหมที่เราไปทำพันธุ์เสร็จแล้วเรานำไปสาวไม่ได้เรามาแปรรูปเป็นอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อซึ่ง
ค่ะ
ใยไหมนะคะก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับ
ค่ะ
รังไหมนะคะ
รังไหม
ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เพิ่มมูลค่าให้รังไหมแปรรูปได้หลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะ เป็นรายได้ของสมาชิก เป็นอย่างที่ทำให้ขายได้ขายดี
ค่ะ สำหรับสบู่ใยไหมนะคะก็เป็นที่ชื่นชอบของตลาดใช่ไหมคะแม่
ค่ะใช่
ต้องการ
คนต้องการเยอะค่ะ
แล้วส่งขาย
ส่งขายก็หลายคนทางเทศบาลทุ่งทองนี่ขายได้หมด เขารับไปขาย นะคะ แล้วก็คนที่เคยใช้นะคะก็สั่งประจำ สบู่กาวไหมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็คุณแม่กองงานนะคะก็จะมาให้ความรู้โดยการสาธิตวิธีการทำขั้นตอนการทำสบู่ใยไหมให้พวกเรา ดูกันนะคะก็ ขอให้แม่พาไปทำเลยได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำ
ไม่ใช่แค่เธอที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิต มีผู้คนอื่นอีกตั้งมากมายที่ยังคงวุ่นวายและยังคงสับสน
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่ศูนย์ กลุ่มสตรีบ้านต้อนนะคะซึ่งข้างหลังเรานี่นะคะคือกลุ่มสตรีแม่บ้านนะคะที่จะมาสาธิตการ ทำขั้นตอนการทำสบู่ใยไหมให้พวกเราดูนะคะเชิญตามพวกเรามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้แม่กำลังทำอะไรอยู่คะ
การต้มรังไหมอยู่ อันนี้ขั้นตอนแรกก็ต้มรังไหม
อ๋อ แล้วเราจะต้มประมาณกี่ชั่วโมงคะ
เสร็จแล้วต้มรังไหมนี่ก็ จริงๆแล้วประมาณ7-8 ชั่วโมง
โอ้
กว่าจะกาวไหมเขาจะออกจากรังไหม
ค่ะแม่ ค่ะ
ต้มจนรังไหมซีดออกเป็นสีขาว
ค่ะ
ซึ่ง รังไหม สีเดิมเขาเนี่ยปกติก็จะเป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองค่ะ
ต้มจน
จนเป็นสีขาว
รังเป็นสีขาว เสร็จแล้วกาวไหม เอากาวไหมเนี่ยค่ะมา ใส่กับส่วนผสมขั้นตอนต่อไป
แล้วเวลาต้มนี่เราต้องคนตลอดเลยใช่ไหมคะ
ต้องคนเพราะนั้นกาวไหมเขาไม่ออกจากรัง
แล้วต้มครบ8 ชั่วโมงแล้วต่อไปทำอะไรต่อ
ต่อไปก็นำไปผสม กับเกสลินก็มาตั้ง ให้เกสลินละลาย เสร็จแล้วส่วนผสมก็หนึ่งละกาวไหมน้ำกาวไหม ส่วนที่สองก็คือน้ำมะขามเปียกเราต้องต้มอีกเหมือนกัน แล้วก็มีปริมาณ ที่จะใส่
ค่ะแม่
ต่อเกสลิน1 กิโลเราจะใส่น้ำกาวไหมเท่าไหร่
มีอัตราส่วน
น้ำมะขามเท่าไหร่ต้องมีสัดส่วนตรงนี้
อ๋อค่ะแม่
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว ให้ดูการ ต้มเกสลิน
กลีเซอรีนค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะมาถึงขั้นตอนที่สองนะคะมาถึงการ
มาหั่น
หั่นกลีเซอรีนเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
ขอหั่นได้ไหมคะ
เอา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังหั่นกลีเซอรีนค่ะ ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่มันจะได้ละลายเร็วค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือขั้นตอนการต้มมะขามเปียกนะคะ ซึ่งขั้นตอนอันดับแรกนะคะ เราจะเอาน้ำมะขามเปียกนะคะ ไปคั้นกับน้ำค่ะ ซึ่งต้องวงเล็บเลยค่ะ คือน้ำฝนค่ะ น้ำฝนอย่างเดียวเราจะไม่ใช้น้ำประปานะคะ เราจะใช้แค่น้ำฝนนะคะ ซึ่งการต้มเราก็จะไม่ใช่แค่ว่าเอาน้ำมะขามเปียกมาผสมกับน้ำแล้วก็ต้มในหม้อนะคะ เราจะไม่ใช้แบบนั้นนะคะ แต่ว่าเราจะใช้โดยการนี่เลยค่ะ ใช้ ถ่านนะคะถ่านใหญ่ๆแล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็มีค่ะการต้มน้ำมะขามเปียกอีกขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นการรักษา คุณสมบัติของน้ำมะขามเปียกไว้ค่ะ
ค่ะ และนี่คือการกรองน้ำมะขามเปียกนะคะ
เพื่อเอาไปผสม
เพื่อเอาไปผสมเกสลีนค่ะ
เกสลิน แล้วทำสบู่
และทำสบู่
น้ำมะขามเปียกนะคะ ที่เราใช้เราจะใช้แค่ 50 ซีซีเท่านั้นนะคะ
ค่ะและจากที่พวกเรานะคะได้ทำส่วนผสมต่างๆนะคะอาทิเช่น หั่นกลีเซอรีนละแล้วก็นำน้ำมะขามเปียกไปคั้นนะคะ เราก็จะนำทุกส่วนผสมนะคะ มาผสมเข้าด้วยกันโดยให้ความร้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะก็กำลังจะให้ความร้อนนะคะ เพื่อผสมส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ซึ่งส่วนผสมมีอะไรบ้างคะพี่โบ
น้ำมะขามเปียก 50 ซีซี
ค่ะ
น้ำสาวไหม 100 ซีซี น้ำผึ้ง 25 ซีซีนะคะ
น้ำกาวไหม
แล้วก็กลีเซอรีน 1 กิโล
ก็ไม่น้ำกาวไหมบ่แม่นน้ำกาวไหม
น้ำกาวไหมแล้วลูกว่าแม่น้ำกาวไหมน้ำกาวไหม
น้ำเก่าไหม
กันทั้งน้ำหอม
นะคะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะมาผสมเข้าด้วยกันแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนผสมที่เราต้มจนข้นแล้วก็จนเข้ากันนะคะ มากรองออกนะคะโดยนี่ค่ะโดยใช้ผ้าขาวบางนะคะกรอง
เศษวัสดุก่อสร้างจะได้ออกวัสดุที่จะตกค้างเนี่ย
ค่ะกรองออกนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ไปใส่น้ำหอมตามกลิ่นที่เราต้องการ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่เธอที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตมีผู้คนอื่นอีกตั้งมากมายที่ยังคงวุ่นวายและยังคงสับสนไม่ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียนหรือจะเป็นเรื่องราวของคนที่เราไปรักไม่ว่าเรื่องเดิมที่มันต้องเจ็บมันคงทำให้เธอยังต้องวุ่นวายสับสนและฉันคนหนึ่งที่ยังเป็นเหมือนเธอ และไม่มีใครที่จะหลุดพ้นแค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจไม่ว่าปัญหาจะมากแค่ไหน ชีวิตเรายังต้องก้าวไป ไกลแค่ไหนก็จะไม่หวั่นแค่มีเธอข้างกันเดินก้าวไปพร้อมกันตามชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ แม้จะต้องเจ็บแล้วก็เสียใจก็แค่มีน้ำตาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดินไปให้ไกลไปให้ ถึงฝั่งมันคงมีสักวันที่มันจะเป็นของเราเขาไม่รักเราเขาไม่สนใจจะไปแค่ทำไมกับคนที่มันไม่รักโลกตั้งกว้างใหญ่คนก็มากมายเราจะกลัวอะไรถ้าใจมันเข้มแข็ง และฉันคนหนึ่งที่ยังเป็นเหมือนเธอ No และไม่มีใครที่จะหลุดพ้นแค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจไม่ว่าปัญหาจะมากแค่ไหน ชีวิตเรายังต้องก้าวไป ไกลแค่ไหนก็จะไม่หวั่นแค่มีเธอข้างกันเดินก็ไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ